นมัสเต สวัสดีค่ะ คุณกำลังกลัวการฝึก back bend อยู่หรือเปล่าคะ วันนี้อุ๋มอิ๋มมี trick เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะพาทุกคนยืดจาก spine ช่วงบนทำให้ไม่ปวดหลังล่างเลยในขณะที่ทำ back bend trick เทคนิคจะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะวอร์ม spine วอร์มกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังกันในท่า Cat and Cow ทำท่า Cat and Cow ทั้งหมด สิบห้า รอบค่ะ หายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโค้งหลัง เก็บคางเข้ามาชิดติดอก หายใจเข้าแอนหลัง เชิดหน้าเชยคางกระดกก้นไว้ และหายใจออกโค้งหลัง เก็บคางเข้ามาชิดติดอก พยายาม feel ในการแอนหลังและโค้งหลังแบบนี้ ให้ร่างกายสอดคล้องกับลมหายใจ สิบห้า รอบค่ะ จากนั้นนะคะเราจะวอร์มในส่วนของ cervical และ pectoralis ผสานกำปั้น งัดคาง เปิดศอกเยอะๆ ตามอุ๋มอิ๋มเลยนะคะทำประมาณ ห้ารอบด้วยกัน พยายามยืดอกเปิดศอกเยอะๆ เมื่อครบแล้วนะคะ จากนั้นท่าที่สามนะคะ เราจะตั้งบล็อกความกว้างเท่ากับช่วงของหัวไหล่ จะเป็นทรงสูงหรือทรงกลางก็ได้ค่ะผสานกำปั้นหรือพนมมือ วางศอกลงมา drop อกลงไป ถอยเข่าไปทางด้านหลัง พยายาม drop อกลงมานะคะ แล้วกดศอกแน่นๆ ตัวนี้ยืดในส่วนของกล้ามเนื้ออกค่ะ และก็กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ ถ้าเวลาที่เราทำ back bend นะคะ อกของเราไม่ยืด อกของเราไม่ยก สะบักของเราแข็งตึงหลังตึงนะคะ เราก็จะไม่สามารถโค้งหลังให้โค้งสวยงาม ทำให้ไปดึงไปล้างในส่วนของหลังล่างได้ค่ะ ลองทำตามอุ๋มอิ๋มอีกรอบหนึ่งดูนะคะ กดศอกลงไปที่บล็อก และก็ค่อยๆ drop อกลงมา ลองเช็คดูนะคะว่าหัวเข่าของเราเนี่ยตั้งฉากกับพื้นไหม การที่หัวเข่ากับหน้าแข้ง และก็สะโพกตั้งฉากกับพื้น เวลาที่เรา drop อกลงมาหลังของเราจะเป็นโค้ง เป็นเหมือนตัวยูค่ะ เพื่อให้ความสูงเนี่ยช่วย drop ให้อกของเราได้ยืดเยอะขึ้น เมื่อเรายืดดีแล้วเราก็ลองวางตัวลงมานะคะ โดยการที่เราจะสลับกันจากการกดศอก drop อก และโถมตัวมาทางด้านหน้า วางหน้าขากดศอกยืดอก เพื่อไกด์คล้ายๆกับการทำ Cobra Pose เวลาที่เราทำ back bend เราต้องโค้งตั้งแต่ช่วงอก ท้อง และก็หน้าขาค่ะเวลาที่เรากดศอกลงมาที่บล็อกนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าการยืดอก การยกอกเป็นอย่างไร เวลาที่เราทำ back bend เราจะสามารถยืดอก ยกอก ยืดกระดูกสันหลังช่วงบนได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่พับแต่หลังล่างทำให้ปวดหลังค่ะ จากนั้นนะคะเราจะลองขึ้นสะพานโค้งดูนะคะ วางมือไว้ข้างใบหู และก็ค่อยๆยกตัวขึ้นมาเป็นสะพานโค้ง ค้างไว้ห้าลมหายใจถ้าไหวนะคะ จากนั้นนะคะลองทำสะพานโค้งโดยจับความรู้สึกว่ายืดจากอกเป็นอย่างไรนะ เดินเท้าออกไปไกลหน่อย งอเข่าและก็เหยียดขาตรงเพื่อผลักและส่งแรงมาที่อกของเรา พยายามใช้มือกดพื้นไว้นะคะ ทำแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบก็ได้ค่ะ เราจะรู้สึกว่ายืดจากอก ยืดจากไหล่ ยืดจากสะบัก ยืดจากท้องเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ลองเพิ่ม variation ที่ยากขึ้นไปอีกดูค่ะ ลองวางศอกลงมา เท้าชิด และก็ค่อยๆเหยียดขาตรง ยืดสะโพกส่งมาให้ถึงอกและก็สะบักเลย ค้างไว้ประมาณ ห้า ลมหายใจถ้าไหวนะคะ ยากขึ้นหน่อยก็พนมมือมาแตะที่สะบัก ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อุ๋มอิ๋มและ The Key Yoga ด้วยนะคะ Namaste.